ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมเสี่ยงลอยหอยกับกี้ <laughs> สโลแกนใหม่ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาคลายเครียดผ่อนคลายกัน อยู่กลางป่า นะครับ ป่ากับมันป่าธรรมดาพี่น้องป่ายางนะครับ มื้อนี้จานร้อยสิบห้า กินมักแง้วนะครับพี่น้อง ซั่วมักแง้วครับพี่น้องครับ นะครับคลิปนี้เอาห้าห้าแล้วพี่น้องเด้อนะครับ อยู่บ้านอยู่ซองบ่ได้เฮ็ดหยังก็เลยหาแนวเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ รายการนี้สร้างขึ้นเพื่อความฮาอย่างเดียวนะครับบ่มีสาระดอกพี่น้องเอ้ย สาระก็คือกินเนี่ยครับเพิ่มวิตามินซีนี่แหละครับคือสาระนะครับ จานร้อย มานั่งอยู่กลางป่ายางนะครับ ป่ายาง เพิ่นกรีดแล้วล่ะ นะครับของสุราเอ่อของอันของพลา
Oh no!
เมื่อนี้ พาพี่น้องมาซั่วบักแง้วครับพี่น้องครับกับหลอยหอยกับจี้ง่าสโลแกนใหม่พี่น้องเอา เบื้องต้นครับ เตรียมถ้วยกับซ้อน นะครับ แกะบักแง้วใส่ ครับพี่น้องนี่คือบักแง้วมาเบิ้งใกล้ๆครับ คั่วบักแง้วเลยครับพี่น้อง นี่คือบักแง้ว นี่บักแง้วครับ แกะบักแง้วครับบัดนี้มาพี่น้องมาเบิ้งน้ำกันครับ ขออนุญาตพอดีเลยเขามามาเห็น ล้อรถห่างอยู่นี่ก็เลยเอาถ้วยเอาบวงมาตั้งไว้นี่พี่น้อง แกะบักแง้วครับเบื้องต้นนี่เอาบักแง้วใส่นี่นะครับ ป้าบเข้าให้ อาหารอีสานบ้านเราครับพี่น้องครับบักแง้ว สมๆจักหน่อยหวานๆจักหน่อยครับพี่น้องครับ แกะใส่ถ้วยให้พอประมาณ แล้วเราก็จะได้มาซั่วกันนะครับ นี่ ปาบเข้าให้โอ้ นุ่งก็มีตัวนี้ แกะบักแง้วครับพี่น้อง แรกเขาต้องแกะบักแง้วไปเรื่อยๆสากอนครับพี่น้องครับ ปาบเข้าให้ ให้มันเต็มถ้วยไปเลย จะได้กินแซ่บๆ นี่ครับพี่น้องปอกแล้วหน้าตาจะประมาณนี้บาดนี้เฮามาปรุงครับพี่น้องครับ มาปรุงเครื่องครับพี่น้องมาปรุงเครื่อง ได้แล้วพี่น้องได้แล้วนี่คือบักแง่วปอกแล้ว เฮามาปรุงเครื่องครับพี่น้องบาดนี้ อ่ะมาพี่น้องมาปรุงน้ำกันครับบาดนี้ ขออนุญาตครับแง่ว นี่ ซัวบักแง่วกลางป่ากลางดง นี่ไผมาบ่เนี่ยอย่ามาเด้ออย่ามาหยาดขอกินเด้อขอสิกินผู้เดียว <laughs> ซ่อนซ่อน ขอซ่อนให้จะขึ้นนี่ บ่ซ่อนหลายขึ้นดอกซ่อนขึ้นเดียว ข้าวคั่ว ข้าวคั่วงามๆ อืมขึ้นดัง เอ้ย ขึ้นหูดังครับพี่น้องครับ พริกป่น <coughs> ไอเขาข้อ ใส่หน่อยเผ็ดหน่อยใส่หลายเผ็ดหลาย ขันบ่ใส่บ่แซ่บ แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายหลายเลี่ยนกินน้ำถูเบิดมือเลย <laughs> แป้งนัว โอ้โอ้โอ้ ลวงลวง ต่อไปน้ำปูแห่ น้ำเต้าแห่น้ำปลาถูกแล้วนี่ ปาบ โอ้ กลางดงกลางป่าพี่น้องเอ้ย จวดจวดจวดนี่ เสร็จเรียบร้อย คนดูแล้วก็ไม่ใช่คนดู คนมักแง้ว คนมักแง้วแล้วเราก็จะ ชิมเบิง ว่ามันแซ่บบ่ หรือมันสีเข้มหรือมันสีส้ม นี่ครับหน้าตามันก็จะออกมา ประมาณนี้ นี่คือบักแง้วซั่วบักแง้ว มาพี่น้องมานั่งกินน้ำกันเฮาบัดนี่ มาเด้อมาเด้อ แฟนคลับ เอฟ ซี เด้อมื้อนี้เฮ็ดคลิป แต่งหน้าเด้อมื้อนี้เด้อ ปกติจานลอยบ่ค่อยเฮ็ดคลิปจังซี่จักเทื่อครับมื้อนี้ก็เลยลองเบิ่ง ให้พี่น้อง ผ่อนคลายนะครับ อยากแต่โควิดบ่ได้ไปลองไปล่ำพี่น้องขออนุญาต เอาจังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ตาย ปีนความปีนหงาย พ่อพี่น้องได้เห็นได้เบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ คนละคนว่าจานลอยเรียนตลกให้เบิ่งในจักสิเรียนหยังพี่น้องมื้อนี้ก็เลยเอานี่ละมาซั่วบักแง้วกันอยู่กลางป่ากลางดงนี่ละ นี่นะครับเดี๋ยว โอ้ยใส่ละน้ำล้างมือข่อย ทวนทวน นี่เอาใกล้ๆเลยพี่น้อง ห้าม มาเด้อมาเด้อมากินกับเชียงหลอยหอยเก็บจี้ สัวบักแง่วอีสานบ้านเฮา นะครับกินอยู่กลางป่าเลยพี่น้องมันสบายใจดีอยู่ในบ้านบ่ได้หนวกหูเล็กน้อย ครับผม สามในเลยสามใน สามเม็ดครับพี่น้อง ใส่บักพริกพร้อมพี่น้องครับ น้ำปลาก็ใส่ครับพี่น้อง ข้าวคั่วก็มีโอ้กินเถินอืมเอากิน เสียบมือครับพี่น้องบักพริกตึกโอ้ย <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บสมสมหวานหวาน เพิ่มรสชาติด้วยน้ำปลา อืม สดเตละสามในพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เพิ่มวิตามินซีให้ร่างกาย ผู้ใดมีวิตามินซีหลายผู้นั้นสิบ่เป็นไข้ เขาเจ้าว่า เขาเจ้านี่คือไผผมก็บ่ฮู้ครับ สงสัยเขาเจ้านี่คือคนที่เอาเขา ไปเกลือไก่หน่อยแม่นบ่อ่าเขาเจ้าเขาเจ้าบ่คนเอาเขาเกลือไก่หน่อยคนละเรื่อง กินบางแง่วดีกว่าพี่น้อง อืม อ่าในไม่ต้องเอาออกครับ ลึดลงไปเลย เวลาเราเข้าห้องส้วม มันก็จะเป็นลักษณะ ยิงปืนกล ตบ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 ว้ายสบายโล่งพี่น้อง <laughs> เสื้อจ่าร้อยโลนะจ่าร้อยเคยเฮ็ดมาก่อน นี่ครับพี่น้องครับเอาอีกจะคำ เฮ้ย อืม เสียมืออีกแล้วเธอบอกพี่ โอ้ย โอ้ย เจ้าละสามในสามในพี่น้องเลย ผู้ใดขับทายบ่ดีแนะนำครับพี่น้อง ให้หลอนในมันออกเด้อ ให้เอาในมันออกนะครับดูดกินแต่นวลมันคันผู้ใดขับทายดีเลือดได้เลยเลือดได้เลยเหมือนในมะข้อนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย ทั้งส้มทั้ง เผ็ด โอ้ย ใส่บักพริกหลายพี่น้องเลย มีไปมากินน้ำบ่เนี่ยคือสิบ่มีหรอกเนาะใส่ผู้เดียวนี่แหละพี่น้อง ครับจานร้อยหอยจิบจี้ครับคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเพื่อความเฮฮาปาร์ตี้ครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่มีหยังหลาย นะครับ สำหรับท่านที่คิดว่าจานร้อยเฮ็ดจังสี่ม่วนหรือว่าจานร้อยเฮ็ดจังสี่เป็นตะเบิงครับคอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวพี่จานร้อยสิพิจารณาเฮ็ดคลิปต่อไปให้เบิ่งเรื่อยๆอาจสิคือพี่บ้าได้จักหน่อยครับแต่กับบ่บ้าน้อยบ้าหลายเติบ คน อืม ว้า สุดยอดนั่นคือบักแงว แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บผู้เดียวแซ่บผู้เดียวบ่แม่นแซ่บหลายพี่น้องกินผู้เดียวแซ่บผู้เดียว โอ้ย โอ้ย อืม แมงมีแมงมี แมงมีแมงวัน อ่า อืม ดึกเข้าไป อืม อ๋อแปลงร่างเป็นมักเงียวโอ้ยสมหลาย เอ้ยกระโดดให้มันลงก่อนพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ต่อต่อ เอาแบบน้ำลายยั่วไปเลยทีเดียวเชียว <laughs> ใกล้ๆกล้องเลยพี่น้องเห็นน้ำ อืม สามเม็ดครับสามเม็ดไปเลยนี่นะครับ เอออ๋อ โอ้ อยากจะบอกว่า ห้องน้ำข้าอยู่ไหน เหตุผลที่จารย์ลอยกินจังซี่คือว่า ท้อง บ่ได้เข้าห้องน้ำสองมื้อแล้วพี่น้องนะครับท้องอืดก็เลยมากิน เพื่อให้มันระบายนะครับ บ่ต้องห่วงบาดนี้ ถิ่มไปประมาณอีกสามสิบนาทีพี่น้องเอ้ยห้องน้ำข้าอยู่ไหน แต่สำหรับผู้ใดท้องใส่บ่ดีแนะนำอย่าอย่าเลือดในนะพี่น้องเด้อนะครับอันนี้คือ คือคำแนะนำจากจารย์ร้อยนะครับพี่น้อง คันผู้ใดท้องใส่ดีก็เลือดได้นะครับ อืม เอ๊ะ สุดยอด เอาเมื่อนี้ เสียงลอยหอยจับกี้ สัวบักแง่วสู้พี่น้องกินอยู่กลางป่ามัน แซ่บแซ่บผู้เดียวบ่แม่นแซ่บหลายปกติสิแซ่บหลายครับอันนี้แซ่บผู้เดียวนะครับ สุดยอดก็เลยที่เดียวเชียว คันพี่น้องม่วนพี่น้องซื่นนะครับหรือว่าพี่น้องถืออกถือใจ มักให้จารย์ร้อยเฮ็ดอันไหนอีกบอกมาพี่น้องคอมเมนต์มาเดี๋ยวจารย์ร้อยสิจัดให้เบิ่งนะครับมาว่าบ่บ่จังซี่ล่ะพี่น้องนะครับอย่าถือสากันเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันนะครับเพื่อความผ่อนคลายเพื่อความสนุกสนานของพี่น้องนะครับบอกมาละกินหอดสาวน้อยเพชรบานแพงเด้อยากไปล่ำเด้บาทนี่พี่น้องเอ้ยกินบักแง่หัวทะละลา เอาโอเคคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องกินบักแง่วกลางป่าผู้เดียว แซ่บผู้เดียวบ่ได้แซ่บหลายแซ่บผู้เดียวซั่วบักแง่ว เอาเก็บของเข้าบ้านบัดนี้เมื่อเมื่อเมื่อ หาอาบน้ำอาบไหนตัวสวยแล้ว แซ่บแซ่บผู้น้องเลยแซ่บแซ่บพี่น้องเอ๋ย แซ่บผู้เดียวอยู่กลางดงกลางป่ากินแล้วมาละหากินหมองเดียวเอา ไปแล้ว บักแง่วลงทองแล้วล่ำไปตัวทิพย์ตัวแดนแล้วพี่น้องมาเลย คิดฮอดหมอลำเด้ อยากกลับไปล่ำเด้ อยากเล่นตลกถึงเวทีเด้ คิดว่าอีกบ่โดนดอกเด้สิได้พ่อพี่น้องอยู่เด้ อ้าวโอเคครับพี่น้องครับสำบายดีอยู่ดีมีแห้งคือเก่าคลิปนี้จานร้อยเฮ็ดขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อความฮาสนุกสนานกลางดงกลางป่าเป็นบ้าผู้เดียวกินซั่วบักแง่วแซ่บหลายโอ้แซ่บผู้เดียวบ่ได้แซ่บหลาย เป่าแล้วก็ไปหากินน้ำออกห่อนทองแล้วเด้อไปก่อนบ๊ายบาย